เพราะวันที่ 22เนี่ยเขาโดน2คดีทั้ง 1 1 1 2 2 พรบคอม
ค่ะ
สมมุติว่าคดีเป็นคุณหมดนะคือหมายความว่ายกทั้ง2คดีสมมุติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีโซ่พันธนาการใดๆที่จะ
ค่ะ
รั้งขาเขาไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาไปที่ไหนในโลกนี้ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม นะครับถ้าเขาเป็นอิสระตั้งแต่วันที่ 22 เนี่ย วันที่ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 29 และถึงวันที่ 9 เนี่ย นะครับเป็นช่วงระยะเวลาของสิทธิ อิสระเสรีการจัดการอะไรทุกคนก็มองเห็นเหมือนกันว่า นะครับถ้าไม่มีคุณทักษิณเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลแบบคุณอุ๊งอิ๊งแม้กระทั่งคุณชัยเกษม ยากที่จะเกิด
เหรอคะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ลุ้นในแต่ละปรากฏการณ์ก็คิดว่านี่ครับถ้าวันที่ 22 ฉลุยเนี่ยสมมุตินะ ยังไงคุณทักษิณก็ออกมาเสียงดังนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็อยู่ที่
แต่ยังอยู่จะไม่ไปไหนใช่ไหมคะ
ผลลัพธ์ ยังมีเวลาอยู่
อ๋อ
นะครับเพราะยังอยู่ในศาลชั้นต้น นะครับสมมุติว่าเป็นลบ
ค่ะ
นะครับก็ยื่นขอประกันตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ศาล ก็น่าจะให้โอกาสประกันตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคุณทักษิณมีเวลาของจริงเนี่ยคือวันที่ 9 กันยายน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ